สวัสดีค่ะ curator ยุนเฮยจีค่ะ ตรงหน้าของฉันตอนนี้มีสกินแคร์ 6 ชิ้นเรียงกันอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ทราบกันใช่ไหมคะว่าเราใช้ 4 เทคโนโลยีหลักในการผลิต เทคโนโลยีการทำบริสุทธิ์ขั้นสูงที่ใช้สกัดสารบำรุง และเทคโนโลยีการสกัดสมุนไพรสดเพื่อคงความสดใหม่ เทคโนโลยีการหมักช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึม และสุดท้ายก็คือเทคโนโลยีนาโนแคปซูลเพื่อประสิทธิภาพการส่งต่อสารค่ะ และยังเพิ่มเข้าไปอีก 2 เทคโนโลยี กลายเป็นเซตที่ใช้ถึง 6 เทคโนโลยีด้วยกันค่ะ และแทนที่เราจะใช้เพียงแค่น้ำบริสุทธิ์ เราใช้ Green Tea Essential Water ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเป็น base ค่ะ แค่ขั้นตอนแรกอะโทมี่ก็ไม่เหมือนใครแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ดูผลิตภัณฑ์และค่อยๆ อธิบายให้ฟังนะคะ ตัวแรกที่ฉันจะให้ดูคือโทนเนอร์ค่ะ พรีเมียมโทนเนอร์ที่มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยปริมาณจุใจ 150 ml ในนี้จะมีสารที่ได้จากการบ่มแบคทีเรียบีฟิต้าซึ่งเป็นสารหมักจากจุลินทรีย์ดีที่อยู่ในร่างกายของเราค่ะ แต่ในขั้นตอนการสกัดนั้นมันยุ่งยากมากเลยค่ะ และได้ปริมาณที่น้อย และยังเรียกว่าเป็น emollient สารบำรุงที่มีลักษณะยืดหยุ่นและนุ่มนวล จุดเด่นคือการทำให้ผิวยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองทาดูนะคะ ลักษณะเป็นเจลใสค่ะ ทันทีที่ทานั้น ให้ความรู้สึกที่ชุ่มชื้นมาก และ Absolute Solution ที่ทรงพลังของเราก็คือแอมพูนั่นเองค่ะ ถ้าไม่นับ 4 เทคโนโลยีแรกที่พูดถึงไป ยังมี 2 เทคโนโลยีหลักคือเทคโนโลยีส่วนประกอบกับเทคโนโลยีส่งต่อค่ะ หรือ Epidermal Growth Factor การเลือกส่วนประกอบที่มีคุณภาพสูง มาค้นคว้าอย่างแม่นยำและรวดเร็วค่ะ อย่างที่ 2 คือดอมิน เป็นสารที่เกิดจากการวิจัยทำให้อินทผลัมเมื่อ 4,300 ปีก่อนแตกหน่อได้อีกครั้ง เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้อินทผลัมที่หยุดเติบโต ได้แตกหน่อและเติบโตได้อีกครั้ง ดังนั้นจึงสามารถหยุดเวลาแห่งผิวได้ ไม่สุดยอดเลยคะ อย่างที่ 3 คือน้ำกลั่นจากโยเซมิติ ในอุทยานแห่งชาติโยเซมิติ ในซานฟรานซิสโกนั้น มีต้นเมตาเซียโคเอียอายุ100 ปี ซึ่งผลิตสารที่ทำหน้าที่ปกป้องผิว จะช่วยดูแลรอบการผลัดเซลล์ผิวก็คือสารตัวนี้นั่นเองค่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นทรีทเมนต์ผิวนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ผิวของเราประกอบด้วยผิวชั้นหนังแท้กับชั้นหนังกำพร้า ซึ่งระหว่างสองชั้นนี้จะมี DEJ เป็นที่มาของผิวกระชับเต่งตึงค่ะ การจะทำให้โครงสร้างนั้นแข็งแรงจะต้องมีโปรตีนค่ะอะโทมี่ใช้โปรตีนจากดอกลูปีนที่เติบโตขึ้นตามธรรมชาติค่ะ การพบกันของส่วนประกอบที่ดีและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เรียกว่า targeting ซึ่งจะเข้าไปแก้ปัญหาผิวได้อย่างตรงจุด อยู่ในแอมพูขวดนี้แล้วค่ะ ไม่สุดยอดเลยคะ ฉันจะลองหยดบนหลังมือให้ดูนะคะ ตอนนี้สารสกัดก็อยู่บนหลังมือของฉันค่ะ เวลาทาจะรู้สึกลื่น ชุ่มชื้น และซึมง่าย นี่คือจุดเด่น หากเราแก้ปัญหาผิวด้วยแอมพูไปแล้ว ความเต่งตึงภายในเราก็ต้องดูแลด้วยเซรั่มค่ะ ด้วยส่วนประกอบของ Micro Emulsion ที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมาก เป็นเซรั่มที่จะไปเติมเต็มผิว แก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองทาดูนะคะ เมื่อกี้ทาแอมพูไปแล้วลงตัวนี้เลย รู้สึกเซรั่มเกาะผิวแน่นเลยค่ะ ให้ความรู้สึกสดชื่น บางเบา และเกาะผิวแน่น หากเราบำรุงให้ผิวชั้นในแข็งแรงแล้ว เราก็ต้องเสริมความแข็งแรงให้กับกำแพงผิวใช่ไหมคะ ตัวถัดไปคือโลชั่นค่ะ โลชั่นมีส่วนประกอบของลาเมล่าที่มีลักษณะเหมือนหนังกำพร้า จุดเด่นคือความนุ่มนวลค่ะ ฉันจะลองทานะคะ โอ้โห ผิวสัมผัสนุ่มนวลมากเลยค่ะ เห็นความฉ่ำวาวไหมคะ ชุ่มฉ่ำและเงาวาว คราวนี้เราก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับกำแพงผิวอย่างนุ่มนวลได้แล้ว ต่อไปเป็น Eye Complex ค่ะ เรื่องตาเนี่ยเราต้องดูแลโดยเฉพาะนะคะ กังวลเรื่องแพ้ แต่ความกังวลเรื่องริ้วรอยก็คงไม่แพ้กันอะโทมี่เราดูแลทั้งเรื่องริ้วรอยและความกระจ่างใสแบบ 2 in 1 เลยค่ะ เราทำให้ CellActive Code เสถียรทำให้สามารถใช้ได้อย่างวางใจเลยค่ะ ต่อจากนี้เราจะสามารถคงความเต่งตึงให้กับผิวรอบดวงตาได้อย่างไร้กังวลเลยค่ะ อย่าทาบริเวณดวงตานะคะ แค่ทารอบดวงตาเท่านั้นค่ะ สุดท้ายคือ Nutrition Cream ค่ะ ด้วยส่วนประกอบลิพิดที่คล้ายกับผิวหนัง และมีสารบำรุงอัดแน่น มันไม่ได้ดีแค่การฟื้นฟูผิวเท่านั้น ยังผ่านการทดสอบความยกกระชับของใบหน้าเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ แม้ว่าสกินแคร์ที่อยู่ตรงนี้ทุกตัวจะผ่านการทดสอบหมดทุกตัวแล้ว แต่การทดสอบความยกกระชับของใบหน้ามันดึงดูดใจฉันมากที่สุดเลยค่ะ ความรู้สึกเหมือนได้รับการดูแลตั้งแต่หน้าถึงคอจากสถาบันความงามเลยค่ะ แต่ตอนนี้สามารถบำรุงได้เองแบบพรีเมียมที่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองทาดูนะคะ ทันทีที่ทาไม่เพียงแต่รู้สึกว่าลื่น หลังจากทาเสร็จผิวก็ดูเงาวาวอย่างมีระดับเลยค่ะทำให้ฉันอยากจะเรียกเซตนี้ว่าเซตดีมีระดับมากๆเลยล่ะค่ะ จริงๆ แล้วแม้ฉันจะผิวขาว แต่ก็เป็นผิวที่บางแพ้ง่ายชอบมีปัญหา ใช้ครีมสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ค่ะ แต่เพราะอะโทมี่ผ่านการทดสอบ Dermatest จากเยอรมัน ที่เป็นการทดสอบที่เข้มงวดมากทำให้ฉันสบายใจและกล้าใช้ค่ะ และยังได้รับรางวัลจางยองชิว นอกจากส่วนประกอบที่ช่วยฟื้นฟูผิวแล้ว ยังได้รับการรับรองด้านนวัตกรรมจากเทคโนโลยีการส่งต่อพิเศษอีกด้วย ทุกคนคะ คนที่ดูแลตัวเองก่อนคนนั้นชนะนะคะ ต่อจากนี้มาดูแลผิวด้วย Absolute CellActive Skincare ที่มีส่วนประกอบที่ดี เทคโนโลยีที่ดี และยังผ่านการทดสอบให้ใช้ได้อย่างวางใจกันดีกว่าค่ะ Curator ยุนฮเยจีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ